เอย yo what's up สวัสดีครับ ผมเซลลพรีเมียมจากร้าน BView Motorbike นะฮะวันนี้นะผมจะพามารีวิวรถทรงสปอร์ต 200 cc เข้าใหม่ภายในร้านนะฮะลูกค้านะ เป็นรุ่น GPX DEMON GR 200R นะฮะตัวนี้เป็นตัว 4 วาล์วนะครับลูกค้านะรถเดิมๆเลยนะครับ สวยๆ กริบๆแบบนี้เลยนะมีของแต่งมาให้เล็กน้อยเพียงเท่านั้นเองนะฮะเรามาดูที่ชุดสีตัวรถกันก่อนเลยดีกว่า ชุดสีตัวรถนะฮะเป็นสีแดงตัดขาวสวยๆแบบนี้เลยนะฮะอาจจะมีริ้วรอยมาบ้างตามการใช้งานเพียงเท่านั้นเองนะฮะนี่ฮะอาจจะมีแบบ เม็ดสีนะฮะเห็นไหมเอ่ยนี่ในกล้องน่าจะเห็นนะเป็นเม็ดสีพองขึ้นมาอย่างนี้ แต่ว่าไม่ได้ทั้งคันนะฮะมีบ้างส่วนหนึ่งนะครับผมนะ คันนี้นะฮะมาพร้อมกับเครื่องยนต์ 200 cc นะฮะระบบหัวฉีด 4 วาล์วนะครับผมท่อได้มาเป็นท่อเดิมนะฮะแถมมีแอบติดไฟ daylight ในช่องตรงนี้ด้วยนะฮะเป็นไฟเลี้ยวนะครับผมสวยๆเลยนะฮะชิวหน้านะฮะเป็นชิวหน้าเดิมนะ แต่ว่าเขาใส่Kevlar มาให้นะหุ้ม Kevlar มาให้สวยๆแบบนี้เลย มาพร้อมกับไฟหน้า LED ทั้งหน้าและหลังเลยนะครับผมดอกยางหน้าหลังมีมาให้เต็มๆครับลูกค้าคันนี้โช้คแดงเครื่องแดงเป็นตัว4วาล์วแน่นอนนะครับผมเครื่องยนต์ฝั่งนี้สะอาดกริบครับรถอาจจะมีร่องรอยตามการใช้งานมาบ้างนะฮะเดี๋ยวเรามาดูเลขไมล์กันหน่อยเลขไมล์อยู่ที่ 7,500 กิโลเมตรเพียงเท่านั้นเองนะลูกค้านะรถสวยๆเลยโซ่สเตอร์สะอาดกริบครับท้ายได้มาเป็นท้ายเดิมท้ายจะสวยๆดุๆแบบนี้เลยนะฮะระบบไฟติดครบทางร้านตรวจเช็ค service ให้เป็นที่เรียบร้อยนะเดี๋ยวเรามาฟังเสียงท่อเดิมกันหน่อยดีกว่านะฮะ สตาร์ทง่ายๆเลยครับผม ประมาณนี้เลยนะฮะเครื่องไม่ดังควันไม่ไหลรถพร้อมขับขี่มากๆนะฮะหากใครสนใจเจ้าคันนี้นะฮะ มีเล่มพร้อมเอกสารครบแล้วนะฮะช่องทางการติดต่อของเซลล์พรีเมียมอยู่ด้านบนเลยครับ